ก็รสชาติเขาเนี่ยหวานกำลังดีนะคะ แล้วก็หอมไข่มุกนุ่มนะคะ แล้วก็มีมากกว่า 80 เมนูค่ะทุกคน อะไรนะ เมื่อกี้พี่ว่าอะไรนะอยู่ดีก็ถามว่ารอใครเนี่ย มารอพี่ทีมงานครับ ไปถ่ายที่สมุทรสงคราม รอนานมากไม่มาสักทีโคตรหลอนเลยครับ พี่แถวนี้พอจะมีร้านน้ำไหมคะ
นี่เดี๋ยวพาไป
เจ ขอแวะกินน้ำก่อนนะ ตอนนี้หิวน้ำมาก อ้าว ถึงแล้ว เจอร้านน้ำพอดีเลยทุกคน ร้านโนบิชานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันก่อนเลยนะคะ หิวน้ำมากตอนนี้ เอาชานมไต้หวันค่ะ
ไต้หวันไข่มุกหนึ่งนะคะ
แก้วเดียวค่ะ
24 บาทค่ะ
ขอตั้งเลยค่ะ นี่ค่ะ
รับ 100นะคะ
ครับ
ไต้หวันไข่มุกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หยิบหลอดได้เลยนะคะ
เคี้ยวแป๊บ จุดเด่นของที่ร้านโนบิชานะคะ ก็รสชาติเขาเนี่ยหวานกำลังดีนะคะ แล้วก็หอมไข่มุกนุ่มนะคะ แล้วก็มีมากกว่า 80 เมนูค่ะทุกคน เย็นปั่นร้อนนะที่ร้านนะคะ ก็มีท็อปปิ้งถึง 5 อย่างแล้วกันนะคะ ก็มีไข่มุกโนบินะคะ ไข่มุก brown sugar เยลลี่นะคะว่านหางจระเข้แล้วก็ snow มุกค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะที่เราสั่งมาเป็นไข่มุกโนบินะคะ ไม่พอ แก้วเดียวไม่พอค่ะ สั่งเพิ่มได้ไหม
มีตังค์ไหม
ไม่มี
ไม่มีแอปนี่
นี่ สบายแล้วครับ อีกสัก3 แก้ว4 แก้วก็ไหว
เอาเป็นสโนว์มุกไหมคะ อร่อยมากเลยตัวนี้ได้ไข่เบค
ได้ค่ะ จัดมาเลยค่ะ ถ้ามีอะไรแนะนำอีกไหม
ตัวนี้มาใหม่เลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ เป็นสาวรส
ว้าว พี่เอาไหมครับ
เอา
จัดไป
สมูทตี้หนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ มาแล้ว อันนี้เป็นโกโก้แล้วก็ snow มุกนะคะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นโซโลสมูทตี้ พี่เอาอันไหนครับ
เอาอันสีเหลือง
โอเค ก็สำหรับชาวราชบุรีนะคะ หรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาราชบุรีนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาทานโนบิชานะคะ สาขานี้ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษมสายเก่านะคะ ตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาล 5 นะคะ เปิด 7 โมงเช้านะคะ ปิด 5 โมงเย็นนะคะ หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ ชาวราชบุรีนะคะ ที่ไม่สะดวกมาที่ร้านก็สามารถสั่งฟู้ดแพนด้าได้นะคะ แล้วก็ที่ร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราชนะด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีประชุมหรือว่ามีสัมมนาใหญ่ๆนะคะ ทางร้านก็มีรับจัดเบรกด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่โนบิชาสาขาตรงข้ามโรงเรียนเทศบาล 5 นะคะ ก็ขอฝากร้านโนบิชาสาขาหน้าโรงเรียนเทศบาล 5 ไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปต่อแล้วเพราะเราจะไปกินซีฟู้ดไปกันเลย